สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ เช้านี้ฝนตก เช้านี้ฝนตกครับ ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ แบตเตอรี่ที่เราสำรองไว้ ก็ใช้ไปเกือบหมดเลยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้ เอ ซี ระบบ เอ ซี ก็คือไฟฟ้าบ้านชาร์จเติมลงแบตเตอรี่ไปก่อน อ่า เติมลงไปก่อน ตอนนี้ก็แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไว้เป็นระบบสำรอง เอาไว้เป็นระบบสำรอง หากไฟการไฟฟ้าดับ หากไฟการไฟฟ้าดับ เราก็ ก็ยังมีไฟสำรอง ยังมีไฟสำรอง นะครับ ฉะนั้น สบายใจได้ในช่วงนี้ เราจะมีไฟใช้ทั้งคืน บริหารการใช้ให้ดีๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ